แล้วโดนแล้วถ้ามึงเรียกกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เออแปลกๆ
ไม่ผมมาทำให้เรื่องมันดีขึ้นนะ
ไหนลุงโฟกอยู่ไหนลุงลุงลุง
นี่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 
นี่ไหนนี่ไหน
เอ้ยเธอเอากล่องนั้นไปเลยน้อง สวัสดีครับ
จินจินเป็นอันนี้
เอ้าหัวแดงเหมือนกันเลย
ใช่
อุ้ยเฮียกูว่าแปลกๆเลยเฮียถุงไอ้ควายกูรู้ไอ้เฮีย โอ้โห น่ากลัว
ไอ้นี่
เฮียคนน่ากลัว
อะไรอ่ะ
ไอ้ยกูขอปูนกูขอปูน
ไอ้ยักษ์ใครตีหัวเข้ามามันอะ
ใครอ่ะ
เฮียน่ากลัวจัด
แต่ผมรักรักเขาเขาเหมือนเดิมครับลุงผมไม่ได้เปลี่ยนไป
ไม่พี่สลีปหรือเปล่าพี่สลีปหรือเปล่า
มันเหมือนกัน
โอ้โห
อุ้ยใครอ่ะ
เฮียกล้ามกล้ามแขนใหญ่กว่ากูอีกไอ้สัตว์มึงดูดิเฮีย
บอสบอสแฟนบอสเหรอ
ก็แฟนที่ไอ้สาวที่พี่ถุงจีบไปเฮียมันเหมือนกันพี่ถุงเขาเลยจีบ
อันนี้พี่โดนตีหัวมาปะเนี่ย
โอ้โหเฮียเอ้ยที่นี่ก็ลงทุนไปเรื่อยไอ้สัตว์
เอ้ยมีเสียงมีเสียงลุงเมื่อกี้มีเสียงมีเสียงมีเสียงหลุดมาเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนขอเสียงฟังเสียงดิฟังเสียงดิ ถ้ามึงเล่นไม่ดีกูกระทืบนะเอ้าน้องกูอยู่นี่นะ ฮะเอาดีเอาดีดีมึงเอาให้เหมือนไอ้สัตว์ถ้าไม่เหมือนกูกระทืบ
ใช่ค่ะ
ได้เฮียเลยเอาแม่งดิไอ้สัตว์ เฮียเป็นเฮียอะไรสัตว์อุ้ยอ่อนตัวบ่ เฮีย
ลุงไปต่อยบอสไหมอ่ะ
อืมตันมึงลงมาดิเฮียปองก็ไม่เหมือน
เขาเฉย
เฮีย
เขาไหมเขาก็น่ารักของนะลุง
ตัดไหลใหญ่กว่ากูตั้งสามศอกไอ้เฮีย
เขาเขาชอบลุงหรือเปล่า ที่ถูกลุง
เออโอ้เหนื่อยทีเหนื่อยที
เสื้ออย่างโค้งอ่ะ
ลุงอีกีเนี่ย
เหนื่อยทีเหนื่อยที
ไปต่อต่อต่อผมก็รักเขาเหมือนเดิมนะแต่แบบผมผิดเองไหนที่ผมหายไปตอนนั้นอ่ะ
วาย
ผมก็
แล้วมันเหมือน
เฮ้ยเงี้ยปาก
ยังยังยัง
ไม่ก็แก้ตัวได้ถูกปะล่ะ ใช่ไหมนายกคนเรามันต้องมีการแก้ตัวถูกไหม
ผมผมไม่แก้ตัวหรอกผมผมยอมรับผิดจริงผมบอกเขาไปแล้ว
ขนาดกดยังมีสามใบเลยทำไมนับภาษาอะไรกับใจไม่มีสามครั้ง
แต่โดนใบเดียวก็ไปนะ
มันก็อย่าโดนแดงสิน้องไอ้เหี้ย
นั่นแหละผมก็